โอ้โห <laughs> โอ้โห เจ้าสุนัขเด็กน้อย ตอนนี้มีเพื่อนแล้ว <laughs> มา ผลของการ ให้อาหารเขากินเนาะ <laughs> ตอนนี้เขาก็เลยมาตีสนิทด้วยเลย มาตีสนิทมานอนด้วยข้างๆกดหลวงปู่นี่เลยเนี่ย หืม ตกลงรับเป็นเพื่อนแล้วใช่ไหมลูก ฮะ <laughs> รับเป็นเพื่อนแล้วรับเป็นผู้อุปการะ รับเป็นผู้อุปการะต้องติดต่อเจ้าของอาหารแล้ว ติดต่อเจ้าของ เอฟ ซี ที่ส่งอาหารมาให้แล้ว เป็นผู้อุปการะเนาะ หลวงปู่ก็ช่วยเป็นสะพานบุญให้ <laughs> มานอนด้วยกันเลยเต็มไปเลยทีนี้ มากันใหญ่แล้ว มามาอีกหนึ่ง dog แล้ว <laughs> เดินมาเรื่อยๆเลย ทั้งเหมียวทั้งไก่มาเต็มเลยทีนี้ เอาแล้วได้เพื่อนใหม่แล้วเพื่อนใหม่เยอะแยะเลยทีนี้ทำไงดี <laughs> สองวันผ่านมาไม่ไม่มีมาตรงนี้นะ วันนี้ให้อาหารเขากินเขาก็เลยมาด้วยเลย เออมาดูด้วยกันตรงนี้แล้ว เดี๋ยวไปถ่ายมุมกลับมาให้โนด้วยสิ <laughs> นอนตรงนี้เต็มเลยเนาะเออ นอนเฝ้าหลวงปู่แล้ว ฮะทำไมรู้จักกันเร็วจังเลยลูก รู้จักหลวงปู่แล้วเหรอ นอนเฝ้าตรงนี้กันนี่อะไรนี่ ห้าเมียวห้าห้า dog <laughs> ห้า dog เออมาอยู่ด้วยกันตรงนี้ซะแล้ว <laughs> มาอยู่ด้วยกันตรงนี้แหละนอนตรงนี้เต็มเลยไก่ก็มาด้วย ไก่ก็มาด้วยหามาด้วย ได้กินอาหารอร่อยติดใจใช่ไหมลูก ติดใจจะมาขอกินอีกเหรอ ได้ลูกได้ลูกต้องต้องให้เป็นเวลานะ ถ้าไม่เป็นเวลาหนูหนูกินเยอะหนูกินหมดหมดไม่พอแล้ว หนูจะกินกันหมดไม่พอนะ ก็จะให้กินเป็นเวลาเนาะ กินเป็นเวลา กินเป็นเวลา ถึงเวลาก็กินเนาะ ถึงเวลาก็กินอ่ามาเพิ่มมาเพิ่มอีกหนึ่งแล้ว มาเพิ่มอีกหนึ่งจากห้าเป็นหก นี่มาหก dog แล้ว มาหก dog แล้ว มา มานั่งเล่นกันก็ดีก็ได้คุยกันก่อนก็ได้ลูกอ่า เข้ามามา มานั่งนี่มานี่มามาเร็วๆไหนใครจะมาคุยด้วยนั่งลง นั่งลงก่อน นั่งลงก่อน นั่งลงเดี๋ยวให้อาหารกิน นั่งลงมานี่นั่งลงก่อนเลย นั่งลงเลย นั่งลงมาจับมือจับมือ ทักทายทักทายกันก่อน ทักทายกันก่อนเนาะ อืม ผลของการให้อาหาร มาเขาก็เลยรู้เลย รู้ว่า อ้าว <laughs> มานอนด้วยกันแล้วทีนี้ นอนด้วยกันเยอะแยะเลย หนึ่งสองสามสี่ห้านู่นตัวไปหก หก หกละ <laughs> กินอะไรกินอะไรเอามา กูไม่ได้ทำอะไรหรอกกลัวทำไม มันนอนกันแล้วก็ขออนุโมทนาเนาะขออนุโมทนา กับ คุณโยมกฤชพร กิระชัยธรเนาะเห็นคลิปหลวงปู่ทำไปเห็นน้องหมา ไม่มีอะไรกินนะก็เลยส่งปัจจัยมาให้หลวงปู่ซื้ออาหารให้เขากิน ปู่ก็ซื้อมาแล้ว เมื่อกี้ให้ไปรอบนึงแล้วนะเดี๋ยวตอนเย็นนี้ให้อีกรอบหนึ่ง เขารู้แล้วว่าตรงนี้มีอาหารกิน เขาเลยมาอ้อนหาอาหารกิน กินแล้วติดใจ แล้วติดใจก็เลยมา นอนเฝ้ารอหลวงปู่เลยครับ นอนเฝ้ารอกันเลยครับ นอนเฝ้ารอกันตรงนี้เลยมาเลยมานี่มานี่ลบกันหน่อย เจ้า dog เจ้า dog คือนอนหนาวไหม คือนอนหนาวไหม ไม่หนาวแล้ว <laughs> นั่นแหละคุยแค่นี้แหละมานั่งคุยกันนี่ นั่งคุยเต็มเลย ไปละ เขาก็ขอโมทนาสาธุเนาะอีกสองอีกสามวันสามคืน ก็จะได้ไปกลับไปละ จะมารอบนี้ก็คงจะตามไปด้วยหรือเปล่าไม่รู้ฮะ จิตใจตามไปอยู่ปงชัยด้วยหรือเปล่า ตามไปอยู่ปงชัยแย่เลยหลวงปู่เลี้ยงไม่ไหวเลย อยู่เนี่ยนะหลวงปู่เอาอาหารมาให้กินนะลูกเด้อ ถึงเวลาก็มาให้กินครับ ขอโมทนาสาธุขอบุญกุศลลาจงเป็นพระปัจจัยหนุนนำข้าพเจ้าให้ทุกคนทุกท่าน ที่ได้ชมคลิปของหลวงปู่ด้วยดีตลอดมาและตลอดไปขอจงพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจปรารถนาที่ใดก็ขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกการทุกคนทุกท่านเทอญ มานอนรอกันเต็มเลย <laughs> รอเต็มเลย หนาวแล้วลูก หนาวไหมหนาวตรงนี้นอนตรงนี้หนาว น้องตัวที่พิการอยู่ทางนู้นไม่มานี่หรอ นอนอยู่นู้น นั่นคือเขา ไปทางไหนก็ลำบากเนาะ แต่ไปไหนก็ กลัวคนนั้นกลัวคนนี้ แต่หิว ด้วยความหิวบางครั้งก็ต้องกล้านะ กลัวแต่ต้องกล้าเพื่อจะกินอาหาร หาอาหารกินนะ ครับก็ขอยุติคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนเนาะพบกันใหม่คลิปต่อไปโชคดีมีสุขทั่วกันทุกคนทุกท่านสาธุ